สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกม Call of Dragons กันนะครับผม เกมนี้ก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาวัตถุดิบมาอัพเลเวลตัวละครนะครับฮีโร่ของเราเนาะ ว่าเราหาที่ไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฮีโร่ที่ผมมีนะ อันนี้ผมยังไม่มีวัตถุดิบในการอัพเลเวลนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพอ่า ลิเลียให้เวลยี่สิบนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมขอ เอาไปฟาร์มก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกฟาร์ม ไม้ทองเงินเหมืองแร่อะไรพวกนี้นะครับ เราต้องใช้นะ ถ้าสมมุติเราว่างตัวละครมันว่างนะครับ เราก็มาฟาร์มได้นะครับ เราจะได้มีวัตถุดิบอ่าอัปเกรดเมืองต่อเนื่องนะ หรือไม่ก็มันจะใช้ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ อันนี้จำเป็นนะ ขาดไม่ได้เลย ถ้าหาก stamina เราหมดแล้วนะครับ ที่เราเอาไปเก็บนะ เดี๋ยวผมขอปล่อยตัวทิ้งไว้นะครับ มันจะรู้สึกอ่าประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ก็เก็บครบแล้ว เราก็ต้องหาอ่าไอเทมนะครับ มาใส่ตัวละครนะ เพื่อที่มันจะทำการฟาร์มได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับผม ภารกิจอ่าคล้ายๆแบบ Battle Pass อะ แต่มัน มีรางวัลให้อะครับ ถ้าเราเติมเงินซื้อไปมันก็จะมีแบบรางวัลพิเศษอีกทีนึงเนาะ อันนี้ผม ไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่ก็เล่นตามมีตามเกิดครับ หาอาศัยแบบคนในเกมแบกเอานะ อันนี้ผมขอทำภารกิจแป๊บนะครับ เดี๋ยวซื้อของในร้านนี้สิบชิ้นใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมขาดชิ้นหนึ่ง โอเค ครบละ นี่ มีอะไรอีกไหมที่เราต้องทำ ตอนนี้ก็ ไม่น่ามีแล้วครับ พลังผมอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีเก็บเลยนะครับผม วิธีหานะครับ ก็คืออยู่ในโหมดนี้นะ เส้นทางมังกรนะครับผม นี่ครับ แค่เราผ่านด่านนะครับ เราก็จะได้ไอเทมเนี่ย เห็นไหม รางวัลจากผ่านด่านครั้งแรกนะครับ จะได้สมุดนะครับ สมุด อี เอ็กซ์ พี นะ เพื่อที่เราจะมาอัพตัวละครนะครับ ได้ที อ่า หนึ่งเล่มห้าร้อยนะครับ หรือไม่ก็การจำ การแข่งขันแย่งชิงนะครับ ก็คือคล้ายๆแบบ ชิงด่วนนะครับ ถ้าใครเล่น อ่า เกมแบบ เอ เอฟ เค อะ มันจะมีใช่ไหม แบบชิงด่วนอะ อันนี้คือชิงด่วนนะครับ แล้วอีกอันนึงก็จะเป็น อ่า การฟาร์ม auto นะครับ แย่งชิงนี่คือแบบมันจะฟาร์มให้เราให้อัตโนมัติเลย แล้วเราก็จะได้สมุด อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เหรียญนะครับ เพื่อที่เราจะทำการซื้อนะครับ ซื้อของในร้านค้านะ ผมก็จะฟาร์มแล้วก็ซื้อ อะไรที่ผมอยากได้ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันดับนะ แล้วก็จะได้ อ่า เหรียญเอาไว้อัพ skill นะครับ ใน ที่ป้าย ป้ายในเมืองของเรานะครับ มันจะมี skill ให้อัพใช่ไหม เราก็ เก็บเหรียญในนี้ครับ ไปอัพนะ อันนี้ตัวละครผมก็ จะอัพให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะ อันนี้เอาเวลยี่สิบเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ยังไม่ยี่สิบ เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์ม ก็คือการที่เราไปเล่นเนี่ย เราต้อง อ่า จัดการดีๆนะครับ เวลาเราจะฆ่าแต่ละตัว บางทีแบบเราไปฆ่าอีกตัวนึง อีกตัวนึงแบบ skill แรงกว่า เราต้องจัดกำจัดแบบไอ้ตัวที่มันทำ damage ให้กับเราแรงที่สุดนะครับ ผมว่า bot มัน มันโกงไปนะ มันมีตั้งสี่คนเนี่ย เรามีแค่สองอะครับทุกคน มันเอาเปรียบเรานะผมว่านะ ทำไมไม่ให้เราแบบเท่ากัน มันจะได้แบบผ่านง่ายๆหน่อยนะครับ อุ๊ย แต่ฝั่งนู้นแบบตัวละครเขายี่สิบกว่าแล้วครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอาตัวพิษก่อนแล้วกันนะ ผมคิดว่าไอ้ตัวพิษเนี่ย damage น่าจะแรงสุดแล้วนะ ผมว่าผมปล่อยไว้ไม่ได้อะ skill พวกนี้ก็หาที่มันเข้ากับตัวละครของเราที่เราใช้นะครับ เอ้าผมกด skill ผิด ไปกดกลาง barrier เฉยเลย เมื่อกี้ผมกะว่าจะเอาอ่าธนูมาไว้ข้างหลังนะครับ แล้วก็กางเนาะ หรือไม่ก็ธนูไว้ข้างในครับ เวลาเรากางปุ๊บ เราก็โจมตีข้างนอกได้ เราก็มี barrier กันอยู่ รับ damage ให้นะครับ เนี่ย ตัวพิษตายละ ต่อไปก็เหลือพวกนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ก็เจ็บอยู่ เพราะเลเวลมันห่างกับเรานะครับ ของเราแค่ สิบเก้า กับ ยี่สิบ นะครับ เรียบร้อย ชนะแล้วครับ พอเราผ่านเราก็จะได้ ของรางวัลนะครับในการผ่านครั้งแรกนี้ก็จะได้ อ่า กุญแจนะครับ ที่เราเอาไปสุ่มนะ แล้วก็สมุด แล้วแต่ด่านนะว่ามันจะได้กี่ชิ้นนะครับ เราก็ดูได้นะ พอผ่านปุ๊บ เราจะได้เปอร์เซ็นต์ในการ อ่า อี ในการหา อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็คือให้มันแบบหา auto ตามเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สูงสุดประมาณ สิบสอง ชั่วโมงมั้งครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยด่านถัดไป ผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ย เริ่มร่อยแหลแล้ว ผมไม่ ผมไม่มีแท้งไง เดี๋ยวผมเอาตัว เหมือนเดิมครับ ตัวพิษเหมือนเดิมนะ ผมคิดว่าตัวพิษน่าจะเป็นปัญหาใหญ่สุดละ เพราะมันลดเลือดเราเรื่อยๆครับ โอ้โห แค่แบบผม skill ใส่ไปแทบไม่ค่อยเข้าแล้วเนี่ย เอ้า กดพิษอีก สองรอบแล้ว <chuckles> อุ้ย ไอตัวข้างหลังนี่ใส่ยับเลยฮะ เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืม อ่า วิจัยด้วยนะทุกคน วิจัยมันช่วยให้เราแบบ เพิ่มป้องกันให้เรา แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้เราด้วยนะครับ อย่าลืมทำนะ อย่าลืมอัพดิ คอยพยายามหมั่นอัพไปเรื่อยๆครับ วิจัยเนี่ยสำคัญจริงๆ อันนี้ เราค่อยๆเล่นไปก็ได้นะ เราไม่ต้องแบบไปแบบแข่งกับใคร แต่พอดีในกิลด์นี้คือมันมีคนแบกอยู่ครับ พลังตั้งสามล้านกว่าเนี่ย ไปโคตรเร็วครับ น่าจะเติมไปเป็นแสนแล้วมั้ง <chuckles> อ่า ด่านสามสิบ ได้ ได้สมุดสิบสองอันน่ะทุกคน แล้วก็ได้เหรียญ สามพัน เดี๋ยวเอาเหรียญไว้อัพนะครับ อันนี้เป็นบอส ผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ โห เลเวลสามสิบเอ็ดอะทุกคน สามสิบเอ็ดทุกตัวเลย คือถ้าสมมติฮีโร่ผมเลเวลเท่ากันอะ ชนะชิวๆเลย แต่มันเลเวลต่ำครับ damage ไม่พอนะ เลเวลก็ขึ้นช้าช้า โอเค เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อนครับ พอตัวนี้ปุ๊บ มันก็โดนตัวแทงเข้ามานะ เดี๋ยวผมกาง barrier แป๊บ ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับ ฆ่าได้ตัวเดียวหรือเปล่าเนี่ย ไอตัวข้างหลังก็ skill ยิงมันเลยเนี่ย มังกรน้ำแข็ง โอ้โห ผมว่าไม่น่ารอดทุกคน ถ้าผมยิงแท้งก่อนมันก็แบบ ข้างหลังมันก็ยิงฟรีมันยิงแรงนะ อันนี้ไม่น่าผ่านครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ปล่อยไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยฟาร์มเวล แล้วค่อยมาแก้ใหม่ หรือไม่เราก็วิจัยอัพของที่มันช่วยเราได้เยอะๆนะครับ อย่างป้องกันพลังโจมตีอะไรประมาณนี้นะ ไม่เป็นไร อันนี้เราก็ฝากไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาแก้มือทีหลัง ใครเพชรเยอะก็ซื้อได้นะ แต่ผมเอาไปอัพ วี พี หมดแล้ว มันช่วยให้เราแบบสร้างของคราฟของอะไรไวขึ้นประมาณนี้ครับ วี พี นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วี พี สี่ ครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเรามาตีมอนพวกเนี้ย เราก็ได้ อี พี ที่เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ได้พวกไอเทมต่างๆเลย ถ้า stamina เราเยอะเราก็มาตีครับ พอตีเสร็จพอหมดใช่ไหม เราก็เอาไปฟาร์มเหมืองอะไรพวกนี้ครับ ฟาร์มไปเรื่อย พอ stamina แบบได้มาปุ๊บ เราก็มาฟาร์มแบบนี้ต่อ สลับแบบนี้ไปเรื่อยครับ โอเค ต้องเลเวลยี่สิบเอ็ดถึงจะผ่าน quest ใช่ไหม อืม ว่าเอาตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวอัพ skill ก่อนนะ เอาอันนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ไอ้ดาวเนี่ยอย่าเพิ่งไปอัพนะทุกคน แนะนำว่าให้อัพ skill หนึ่งให้หมดก่อนนะครับ ถ้าเราอัพดาวมันจะเปิด skill สองนะครับ แล้วพอเราอัพ skill มันจะสุ่มไหม แนะนำพยายามแบบให้อัพ skill หนึ่งให้เต็มไปก่อนแล้วเราค่อยอัพดาวนะ มันจะได้แรงๆนะครับ ผมพลาดไปนิดนึงนะอันนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ พลาดไปแล้ว ก็น่าจะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นกิลด์ที่ผมอยู่นะครับ บี เอ็กซ์ แอล คือแบบเขามีหลาย หลาย หลายกิลด์มาก บี เอ็กซ์ แอล บี เอ็กซ์ เอส อะไรพวกเนี้ย คือพวกนี้เขาจะเป็นพันธมิตรกันนะครับ ก็คือใครมาตีนี่คือแบบพันธมิตรเราเยอะไง เรามีแก๊งไง เอา เอาลงยาก อันนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟ สามสิบสาม นะครับ ใครอยากมาเล่นด้วยก็มาได้นะครับ อันนี้ก็ฟาร์มไป ปล่อยฟาร์มไปครับ เรื่อยๆ ชิวๆครับ อ้าว ไม่มีละ แล้วเดี๋ยวผมไปทองคำแล้วกันนะ ไป ไปฟาร์มทองคำแล้วกัน ปล่อย จะได้เสร็จภารกิจไปด้วยครับ ตอนนี้พลัง สามแสนห้า แล้ว ก็เมืองผมก็จะมีประมาณนี้นะตอนนี้ เมืองเลเวล สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลพลังอะไรพวกนี้ของผมนะอืม ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะสำหรับคลิปนี้ ยังไงถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ